กลับเข้าสู่ Big Brother ไอ ที วี Thailand นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่คนเดียวบนนี้เพื่อรอการมาถึงของโจนะครับ โจหรือวิทัศน์ตังสุรัตน์เขาถูกเสนอชื่อเป็นเอกฉันท์จากเพื่อนสมาชิกในบ้านเพื่อให้ออกจากบ้านค่ำคืนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเวลาถ่ายทอดสดที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเหลือพอที่โจจะเดินมาถึงตรงนี้และได้ได้คุยกันหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เขากำลังมานะครับ อย่างไรก็ตามถ้าตรงนี้ ได้คุยกับเขาน้อยไปแล้วก็ Inside Big Brother คืนนี้เราจะได้คุยกับเขา แน่นอนนะครับ คืนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังวิ่งกำลังวิ่งมานะครับกำลังวิ่งมานะครับ โจครับ ถ้ามาถึงแล้วเชิญด้านหน้าเลยครับ โจ วิทัศน์ตังสุรัตน์ครับ โจตื่นเต้นไหมครับ
ก็ธรรมดา
ธรรมดานะครับ คุณใช้เวลาอยู่ในบ้านกี่วันครับจำได้ไหมครับ
น่าจะสี่สี่วันนะครับ
เอาสั้นๆนะครับสี่วันที่คุณอยู่ในบ้านเนี่ยคุณได้ได้ทำเต็มที่อย่างที่คุณอยากทำหรือยังครับ
อันนี้ก็ที่คิดไว้ก็ ยังไงมันก็คงทำเพิ่มได้อะพี่
อืมยังน้อยไปหน่อยนะ
เออ
แหม่เสียดายอยู่เหมือนกัน
ก็ เราไม่เสียดายอะ
โอเค
เพราะแบบได้มาแล้ว
โอเค
ดีกว่าไม่ได้มาเลย
ครับโจว่าตอนนี้เวลาเรามีน้อยไปนิดนึงนะครับเราจะล่ำลาผู้ชมตรงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสักพักเราจะกลับมาคุยกัน Big Brother เรามีช่วงเวลาของ Inside Big Brother คืนนี้คืนนี้ได้กลับมาคุยกันแน่นอนแต่ตอนนี้นี่คือโจครับวิทัศน์ตังสุรัตน์ครับเชิญด้านล่างก่อนเลยครับขอบคุณมากครับโจครับ ท่านผู้ชมครับ เวลาวันนี้หมดแล้วนะครับและนับจากนี้ไปสมาชิกในบ้านก็จะมีสิบสองคนซึ่งเป็นจำนวนสมาชิกตามกติกาปกติของ Big Brother นั่นหมายถึงหลังจากนี้ไปนะครับทุกวันอาทิตย์จะมีการเสนอชื่อสมาชิกในบ้านสองชื่อที่ต้องการให้ออกจากบ้านอาทิตย์ถัดไปท่านผู้ชมก็จะเป็นผู้โหวตว่าในสองชื่อนั้นอยากให้ใครอยู่ต่อนั่นหมายความว่าอาทิตย์หน้าเราจะกลับมาพบอีกครั้งทาง ไอ ที วี สองทุ่มสี่สิบ เพื่อดูการประกาศชื่อสมาชิกในบ้านที่ถูกเสนอให้ออกจากบ้าน Big Brother เพื่อที่เราจะได้โหวตกันและนี่คือ Big Brother ไอ ที วี Thailand ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับคืนนี้อย่าลืมติดตาม Inside Big Brother ช่วงเที่ยงคืนนะครับพบกับโจในค่ำคืนนี้ครับวันนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Mazda บริษัทฟินันซ่าประกันชีวิตจำกัด
เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย